ไว้เด้อ นั่นมันปล่อยละ
นั่นให้ตาเนี่ยพิมพ์นั่นให้จานนี่ เรียบเมตะโก บ่พิมพ์
ตะโกบวาน
โอ้
อ่างน้ำ
โอ้ เรียบล่ะ
เรียบแต่
โอ้ พอแล้วจะใช้น้ำอีก สดน้ำมันแล้ว ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮามาฮอดจุดที่สองแล้วก็สิพากัน อยู่ในนี่แหละแต่ว่าเฮามาฮอดพุ่นแหละแต่แต่ ประมาณสิบสองโมงมาฮอดพี่แล้วก็ พัก นอนเว้นแต่ละคนก็ <laughs> แต่ตอนนี้ก็สิพากันไปอาบน้ำนี่ ส่วนบ่เดือนเพิ่นยังก็เพิ่น ไปเฝ้าอยู่กุก ม่วงไข่นี่นะนี่รถม่วงไข่นะ ยินเสียงก็เหาะอยู่กระแตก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 มันห้องนะ ตอนนี้สิพากันอาบน้ำก่อน เพราะว่าตอนแรกๆตอนนี้ก็สิฮอดห้าโมงแล้ว บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงแต่ละคนกินมะม่วงกินข้าวหลามแล้วก็อิ่ม เบิ่งนะพากันอาบน้ำ ป้อลงดา เป็นกาดิเอาไหม
มัน
คือแวกวางเลยนะ
ป้าว้าย
เยอะ
เลยเลย
อ้าว
นี่ โอ้เก่งเก่ง ลามาด้วยเลยลามาด้วยเลยเฉยลามาด้วยเลย เอาไหม
กูเตะควาลาเจบอง rồi tệ con nữa. Ôi chứ mà Tệ con. À lên.
น้ำเลิกอะไรพี่น้อง เขาดำจะบ่เทิงเลยนะบ่เด้อ
เยอะเลย บังค่าให้ก็
ยืมมักอะไร
ดูนั่งอะไร
อืมบ่ถึง
มาถึง
บังซ้ายหลับหน่อย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนึ่งสอง
เงียบเงียบนะ
ป้าเล่นน้ำมันนี่เต็มที่เลย
ตาจนแดง
โอ้ ไปได้บ่พิมพ์เมื่อยบ่เล่นน้ำนะ มองบ่ทันได้ใช้พากันเล่นน้ำ น้ำเต็มเหืออยู่ โอ้คนนี้ก็บ่ย่านนะ มาฮอบนี้ส้มว่ามาพักมาพอนะดิพากันอาบน้ำพากันลิ้นน้ำเต็มที่ พากันกินหมากไม้กินหมากม่วงจนอิ่ม จนบ่อยากเข้า Hieng นะ ตอนนี้ก็ สิพากันไปแบ่งเวียกนาเวียกคือเก่าพากันไปใส่หมองแล้วก็ไปใส่กับ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่นี่แหละ สินอนนี่หนึ่งคืนเพราะว่าในนี่ก็บ่เคยนอนจักเทื่อนะ มาแต่ละเทื่อก็มีแต่แถวนี้เป็นอันนะแนมผ่านตลอดขี่เรือผ่านเพราะว่าพังนั้นก็คือบ้านละบ่อน้ำ ตอนนั้นตอนน้ำบ่ทันบ่ทันท่วมก็พังนั้นแหละพังเบื้องนั้นมาอยู่แถวนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะน้ำท่วมประมาณ สามถึงสี่สิบ เมตรแล้ว นี่ และอยู่บนนี้เป็นวังที่ว่าใหญ่ที่สุดของ ของเขื่อนเซลานองเลยแถวนี้นะเป็นวังที่ว่าใหญ่ที่สุด ก็เทียบเท่ากับอันน้ำคลองอยู่มุกดาหารกับ สะหวันนะเขตอยู่ระวังโรงหมอแขวงนะแถวนั้นแถวบ้านชัยภูมิก็จะประมาณนั้นแหละความกว้าง
ทายรวดเลย
ประมาณ สองถึงสามกิโล
ไปเลยออด ไปเลยออดเดี๋ยวไอ้ที่มา
แดดคือคำว่าแดดเดือนสี่เดือนห้าอะไรแดดแห้งอะไรโอ้ หนาวจนสิไหม้ นี่นะอาหารกินนี่นะ เก็บผักนี่ไปหนึ่งนี่ก็ได้เด้อนี่ เห็นแบบ ตอนน้อยๆนะเคยแม่เคยเอา เอาให้กินตลอดแบบเราเรานึ่งนึ่งก็ได้ลวกก็ได้จำแจ่ว จักมันผักหยังเขาเอิ้นทางบ้านเขาเอิ้นว่าสลองกวน ภาษาลาวก็บ่ฮู้จะเอิ้นจังได อันนี้ก็ยอด ยอดมะละนี่นะ มะละบ่ได้อึดได้ชนิดนะแม่นเบิดนี่นะ มะละอะไรก็อีหยังก็ผักอีหยังอันนี้นะ อันนี้ก็เฮานึ่งกินได้นี่ ช่วงเฮียนก็เคยกิน ประมาณ เจ็ดแปดเดือนก่อนเคยมานอนกับเบาเบื่อยนะ ใส่เบ็ดตามนี่นี่ตามแคมนี่ พุไปจนฮอดพุ่นไปนอนอยู่ห้องพุ่นแหละเบาพางเบาเบื่อยช่วงนั้นนะ ก็บรรยากาศดีได้มื้อนี้เฮาสินอนนี่ เมื่อก่อนนะเคยนอนห่างจากนี้ประมาณสองร้อยเมตรอยู่ลุ่มๆหมดแหละแต่ว่ามาใส่เบ็ดนะฮอดพุ่น เบ็ดที่ว่าปักเอา มุงมงไข่นะนี่รถนะ ก็ห้องนะเขาตลอดแต่บ่เดินแล้วว่าเจ็บหลังจะเป็นหยัง อยากว่าช่วงนี้นะชาวบ้านบ่ว่าไผนะ เจ็บเป็นหลายเลย น้องดาเพิ่นไปใส่กลับแล้ว น้ำทันนี่เลิกก็เลยว่าบ่ Hieng มาเกาะเกาะเกาะตามไม้เอาทะบิดชื่อนะบ่ได้ใช้ซ้ำแบบนี้เสียดายมองแต่ว่ามองมันมันจะขาดไปแล้วก็เลยว่าลองใส่แบบนี้เบิ่งบางทีก็สิมีสิทธิ์ถึกหลายกว่านะเพราะว่าปลาช่วงหลายมันมันก็หมุนเวียนไปตามตามไม้นี่แหละตามได้ไม้ลายแนวมุดไปเลยเนาะคุยเกาะนี่อืมไม่เปลี่ยนเกะไม่ป้องเกะมาคืออนตัดปะปะไหนช่วงนี้นะว่าสิไปนอนตามห้วยตามป่าตามดงกะมันนอนยากบางห้วยกะน้ำมันบกมันแห้งมันขาดหมดแล้วก็เลยว่าเฮานอนแบบนี้ก่อนถ้าว่าฝนตกหนักๆมีน้ำห้วยน้ำหองเฮาจึงค่อยขึ้นไปหานอนตามหัวภูเอาเพราะว่าเฮานอนในนี้กะส่วนหลายได้กินแต่ปลาปลานี่กะพอได้กินอยู่พอแหม่ปลาเพียนะมาถึงให้แน่แม่มองซีนี่ใส่บ่ทันได้ชุดมองตามที่สองถึกแล้วมองตามที่หนึ่งนี่ปากชิดชิดก็เปรี้ยวนะตอนนี้เขาก็ใส่มองเรียบร้อยแล้วฮ้อนคือเก่านะคันตอนค่ำๆแบบนี้นะนิ่งอะไรได้แต่ตอนเช้ากับตอนเขาใส่มองมันก็มีลมน้อยหนึงมองสีนะจนแบบขาดไปแต่เพิ่นตะเพือลิไม้เกาะมื้อเช้านี่ยังเหลือน้อยส่วนมองซองก็คือสิมีสิทธิ์เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ถึกละซองตัวหนึ่งนะมองซองนะถึกตัวหนึ่งปลาปากตอนนี้สิพากันครัวอาหารแล้วก็เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังบ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
กระเดียบปล่อยเด้อ แม่นอนปล่อยพระ
นั่นให้ตาเนี่ยพิมพ์นั่นให้จานนี่เรียบแม่ตะโก บ่พิมพ์
ตะโกบวาน
โอ้
อ่างน้ำ
โอ้ เรียบล่ะ
เรียบแต่
โอ้ เพิ่นว่าว่าตัวหนึ่ง อันน่ะปิ้งสองโตแกง ลาบแล้วบ่ยากเพิ่นว่า
จะมาไปเรียบเอง
โอ้ จะมาว่าลาบ
Em được
หลายคนก็ว่ามักแกงน้องดาก็มักแกง แกงก็แกงนั่นได้ก็ได้นะ
กวดปวด <laughs> ไหนตระใจ เนี่ย
แล้วบ่จะไปจะเทียบพิมพ์มาเจอ ตัวชำเทียบอืม บอกดันซอยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวยังไม่ยัง
รอดเดิน
แหละพิมพ์เหตุยันอะไร โอเคเอ้ยเราเราก็กรองเงินใจ
Hieng ni baram ya hieng mani su
มานำ
อืม นี่แล้วอยู่ชงอยู่ อย่า
นี่คือ
ครบเลย
บ้านลำ
ครบเลย
เธอตะกอบ
สวมมาสวมภายในหูจักอสวม คอมเมนต์มามาเด้อภายหูจักอสวม
เป็นโฉดาบ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นอสวม เป็นเดือนบ่ได้กินของเนาะ
แต่วันที่สิบเก้ามันนี่วันที่ยังมันนี่
ที่หก
เดี๋ยว
อืม
แกงอะเนาะ
แกงแกงแกง ทีมงานสองคนนี้มักแกง จันมา
ได้ก็ว่ามาแกงบ่มักลาบ
อืม จังน้อยแกงใช้น้ำหน่อย <coughs> ตกใช้น้ำนี่ระวัง โอ้โหอยู่บ่ได้เลยบ่หนูเบา Hieng <coughs> ตกนี่บ่รอดเลย
เอาน้ำเลยแหละ
โอ้ยบ่กล้าอาบแล้วเฮา เจ็บเจ็บทางหลัง ยันผีปอบเฮ็ด คิดดูเลยนะบุกดาบกี่ จ่อตัวนี้ไปบอกเป็น
บอง
เป็นแรง ตัวก็จะหรือเปล่าอันนี้แตะไม่ใช่ ชาต้นเทียมนั่งเบละเบละนั่งอยู่เล่นเบียด
ก็ต้อง
อยู่จุกคุกคักเลยใช่ไหมที่ตุรเก เละ แต่ละเยอะงอจั่ว ที่ต้นเท่ามาในไอ้ไร มือบอด
ดูเขาให้กินบ้าง ยากเขา
คนก็บ่ตกจักเทื่อคนนี้
มักเผ็ดเฮากะ จีก่อนนะมันจึงหอม เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าคันให้มันหอมนี่ ผักบัวนี่กะเพรา ผักเทียมกะเพรา แล้วก็มะเผ็ดนี่กะเพราเวลาเฮาแกงมันจะหอม ขนาดมีแต่มะเผ็ดนี่ชื่อมันยังหอมแล้ว สายหา มีแต่พวกสายหา พอแล้วฉันใช้น้ำอีก สดน้ำมันแหละมันจะมีแหง โอ้ กับแกลายดิ
เ
นี่
หรือเบี้ยหรือ
ปีย
แกงกระหอกแกงกระแต แล้วก็นก มีสามอย่าง กะ
เบิ่งมือเบิ่งน้องดาวไปกิน
แซ่บบ่แซ่บมาลองเบิ่งนี่
จนมาบ่กินในแกงเลย
ตอนใหญ่นี่เลย
จนมากับเบาพิมพ์เนาะบ่กินแกงนี่อันโกนี่อันโหกินในฉไลจีวี นี่เนี่ยครับเลย
เออเลย
เข้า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 
มาเด้อพี่น้อง
เข้าเข้าเด้อเข้าเด้อ
กินข้าวห่วมพามา
มากินข้าว
นี่นี่มานั่งเทิงๆนี่พี่
นั่งมาพิมพ์
นั่ง
เตียวตะโกก็ให้พิมพ์
เออบัน
กิน
นี่นี่
ได้เอะ
แต่เด้อกี้ กินแต่เด้อกี้
อืมนั่งตังนี่
บ่พิมพ์เราเราบ่ฮู้ภาษาลาวเราฟังเข้าใจแต่ว่าเว้าบ่เป็น ระวังนะเห็นห้ามติดเรื่องนะ
<laughs> ติดแดงไม่ตาย
จนมาเล่มตะโกนนี่ เอาเอิ้นเอา
แรกคิวดอยนี่ อย่าปากอย่าปากเออ
ด้วย
อย่าปากเขา
ออนออนจะทิ้งจะทานไป
จาโดเอ็ม
ออนเดินออนจะทิ้งจะทานไป
เออ
ไม่เอา
เจ้า
นับ
งูแหงแอม
นับพระเบิ้ลดิมิ
บี บีพอดีคมๆเลย
ตัก
กินอย่างกับบ่แสบนะ ช่วงอากาศร้อน แต่ว่าน้ำนี่กินเอากินเอากับมักใหม่
อากาศร้อนๆนี่อยากแช่ไว้กระโตนี่อยากอยู่ในตู้แช่นี่ให้เย็นหมด
อยากกินน้ำเย็นฮ้อนนะอยากกินน้ำเย็น
อืม
อันนี้แห้งกินน้ำฮ้อน
ให้กินน้ำร้อน
แม่นเป็น
คือคนอยู่อยู่กำ
แม่น งอมก่อนแห้งกินน้ำฮ้อนเท่าไหร่หากินแบบ
อ้าว ก็ก็
กินหยังก็บ่แซ่บ
ก็ก็
เมื่อยเลยกินน้ำร้อน กินข้าวแล้วบางทีก็คันบ่เดือนเพิ่นบ่สบายก็ สิขึ้นไปการกับบ่าวคำภู ไปเบิ่งหนูก่อน
อย่าเหยียบกลับเด้อ
บ่เหยียบแล้ว เวลากลับถึกอัน อันหาหนูถึกกับอันน้องดากับ สามคนนี่เฮาสิปิด เฮาสิเว้าเฮาได้นั่นน่ะคันบ่แล้วเขาว่าเฮาบ่มาน
เอาอีกออนอื่น
อืม มันถึกอีก บ่ว่าสิกินนี่บ่นี่นะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ให้น้องมา
เออ
เข้าตัวเรือนี่เด้นี่ดังนี้ก็ยังเขา
เบิดแล้วนะฮัน
อันน่ะ
มีแต่สิไปแซ่
คือนำนำที่เฮากินบ่เบิดนำตัวเฮาสดบ่เบิดแล้วก็สิ ให้มากินต่อเนาะ
แม่น
นี่ อยู่อันนี้แหละได้แลนเมื่อวานนี้ ป้ากินกระดูกกินได้ดีเลยโอ้โหกรอบกรอบกรอบ อันนี้ก็ บักเท่าอันนี้
จำมอพิมพ์เลยได้อายุมาเลย
อายบ่พิมพ์ผู้จักอันนี้นะ
แม่
เฮาเฮาเก็บมาเดือนเดือนเดือนเจ็ดบ่เฮาเก็บมานะ เดือนเจ็ดก็ใหญ่ ซำนี้แหละคันกว่านี้ก็น้อยนึงเฮาเก็บมานะ
จะเที่ยวหน้าจะเที่ยวบ้านจนขั้นพุทธไปหากระแต
กระแตเนี่ยเอามันไปแม่นคันออกนานี่
มาที่ไหน
จักขี้ตัวจักบ่ขี้ตัวฮู้ได้ก็ เฮาเฮาตลอด ตอนนั้นเคยขุดนะเคยได้อยู่ได้มือละโตสองโต ซ้ำปืนคือกัน เช้าแล้วบ่บาทนี่นะนี่ วังก่อนนะบาทเบิดอันนี้นะจัก ไปคบกับ ตัวใด แบ่งแบ่งแบ่งสามบอนเลยพากันกินให้กินอิ่มแล้วก็มีแห้ง บ่ว่าสิไปให้กินอันนี้มื้อพักลาบนั่นนี่ ก็ยามันแหละ
ล้างอีก
อืมพอแล้วแล้วไปให้คนอื่นอีกไป ไปกินไปลูกไป ไปไป โอ้ เปลี่ยนกัน บ่ Hieng ขึ้นไปจอบหนูอยู่กก มงมงไข่บ่เห็นหยังเลย
เห็นบ่นูวายนะ
บ่เห็นบ่เห็นหยังเลย ส่วนบ่เดือนเพิ่นนั่นเพิ่นไปปิดป่า เพิ่นไปยามมอง ได้หลายบ่
โอ้ ยามแต่ด่างเดียวก็ได้สิบปลายตัว
ปลาหยังแน่
มีปลาเพียปลาสกางปลาอืม
แกงปลาสูตร มีหมดบ่
มีคุบ
ปลาปาก
ปลาปลาคือสิหลายเนาะ
มีหมูมีคู่ในปีงอันนี้
อันนั้นน่ะปลาตอนเว้นนี่ก็เออตอนแรงๆกินเนี่ยบ่ทันได้ใส่
ปลาปากมันได้ตัวเดียว
เออปลาปากเออปลาเพียนำ ปลามองสี่ได้จักโต
ตัวเดียว
ตัวเดียว
บ่ได้เบิ่งเบิด
เออผู้หลายโตอยู่ได้พี่น้องนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก
เพราะว่าในนี้แหละโต
ปลาเพียสองโตเนาะ
นี่มองนักที
โอ้นี่นะ
เทศปัน
บ้านเขาเอิ้นปลาปลาลินยานี่นะ บ่แม่นปลาปลาลินยาเด้ปลาลินยา อันนี้ก็ อันน่ะ อิหยังก็เขาเอิ้นราเลา ราเลาแปลว่าปลาสูตร อันนี้แปลว่า
อุ้ย
อากาศมันยองอากาศมันยองแปลว่าปลาเพีย อันนี้แปลว่า อากาศสำวางแปลว่าปลา สกาง โอ้เดี๋ยวลายโตอยู่ มานอยู่ได้บ่เดือนเพิ่นยาม อันนี้นะปลาปากตัวใหญ่ มองสี่บ่บ่บ่
บ่
หนึ่งสาม
โอ้มองสอง
หนึ่งสอง
มีแต่มองสองกับมองสี่นะบ่มีมองสามมีแต่สองด่างมองอันนั้นมอง
มองน้อยแบบนี้นะบ่มักเอานะ
มอง
มองจุ่ม
แต่
สี่ตัวเดียว
นะบ่ได้ใส่
แต่มองน้อยและเอา
เอ
ตัวเดียวนี่
อ
มองน้อยแบบนี้แหละได้กินแต่เฮาบ่มัก
อันนั้นน่ะเอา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 มีดดูใส่ไว้แล้วก็เอิบเกลือไว้มันจะบ่เน่าคือเมื่อคืนนี้ คืนวานนี้นะ
เอือบตัวเอือบตัวตายตัวแบบตัวนี้ยังบ่ตายแล้วเอาไว้แบบนี้นะ
มันตายได้นำนี่ได้
ตายบ่
ตาย
คันบ่ตายนี่ใช้เป่าแยงนะลงเลยบ่ตายดอก
เออก็ได้ ชุนตุจุตายนี่มันอันนั้นอันไว้ แยงมันจะขาดเลยนะแยงก็ได้ อันน่ะอยู่กกมงไข่นะมีชาวบ้านเขาจะเขาเจ้าอยู่หันเมื่อกี้นี้นะเขาเจ้าการก่อนเฮาอีก
อืม
หนูมันเลยบ่เข้า กับน้องดาก็เพิ่นถึกจักโต ตอนนี้ก็บ่ Hieng สิลงอาบน้ำก่อน หาอาบน้ำก่อนมันจึงนอนเย็น
เดี๋ยวเรา
เต้ เฮิงนี่โดดปรุงมาเลยมันเลียงเต้ มันเจาะเอาพื้นให้มาตัว มาปองเมียน
มีเอา
ปลานะ ส่วนหนึ่งมันครัวไว้ตัวนี้มันบ่ตายบ่เดินว่ายัน มันบ่ตายนะก็เลยว่าขังไว้คิดว่าบ่เหลือเบิ่น มันสิฟูขึ้นหมดแล้ว ตอนนี้กะ บ่ฮู้ว่าจักโมงอาบน้ำเรียบร้อยแล้วอาบน้ำดึกอากาศมันก็ไคแน่นะมันเย็นแบบเย็นในโต หากกลางคืนนี่มันสินิ่งบ่คือกลางเว็นมันมีลมกลางเว็นน่ะมีลมแต่ว่ามันร้อน ร้อนอายที่ว่ามันอายอัน เขาว่าลมมันขึ้นน่ะนะ ก็คือลมมันพัดมาแต่มหาสมุทรสมุทรอินเดียว่าผิด <laughs> มันพัดมาก็เลยมันมีความมันความร้อนน่ะนะเวลามันพัดเข้ามาถึงว่าจะลมอยู่แต่ว่ามันร้อน กลางเว็นนี่เออกลางคืนนี่มันนิ่งแต่ว่าเย็นแบบเราอาบน้ำแบบนี้แห้งคักเลยนอนคักเลย คิดว่าสิไปจอบอีกเทื่อที่สองก็ชาวบ้านเขาเจ้ายิงอยู่แถวนั้นตุ้มตำตุ้มตำอยู่ก็ก็เลยว่า ปล่อยโอกาสให้เขาเฮาก็มีปลาอยู่จำนวนหนึ่งนะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของพวกเราได้มาตลอด ถ้าไปติดตามใน อี พี มื้ออื่นเช้าพี่น้องบ๊ายบาย